ครับ <coughs> สวัสดีตอนเช้าๆครับ นี่ก็ออกมา หายิงปลา อยู่แถว อยุธยา คลองพระยาบันลือ ก็ เขาสิมี แมคโครมาลอกฝักครับ แมคโคร มาลอกฝักปลาค่อก็สิขึ้นจิบน้ำ ก็ออกมาเบิ่งว่า สิมีตัวบ่เพราะว่าผมก็ มาส่งงานเอารางมาส่งช่างพลอยช่างเวาอยุธยา ก็เลยมาออกมายิงปลาพร้อม ถ้าจอบยิงปลาค่อครับมันปลาค่อ ปลา ไอ ปลาค่อปลาหยังก็ชะโดปลากายมันจะขึ้นจิบน้ำ มากก็มากับบางเทบางเทอยู่ ฝั่งนี้ มื้อนี้ก็เอาปืน ตัวนี้ครับของช่างน้อยเรามา ลอง เพิ่งเฮ็ดแล้ว ไม่ สวยๆของช่างน้อยเรา เอามาเจิม ก็เป็นรางคอลเลคชัน2ฮะเป็นปีก 55ประมาณนี้ เดี๋ยวได้โตจังไดเดี๋ยวลงให้เบิ่งทีหนึ่งครับตัดต่อลงให้เบิ่งครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
ผลงานวันนี้นะครับ ไอช่อนไซส์ประมาณครึ่งโล น่าจะประมาณไซส์แขนเท่านั้นฮะ ไซส์ประมาณ โอ้ยนี่ตัวเกือบโลเนี่ยประมาณ 6-7 ขีดได้เนี่ย3ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ2โลได้ฮะ2โล2โลกว่าๆมากับ บังเทฮะบังเทแล้วก็บูแล้วก็น้องๆอยู่แถวอยุธยา ก็ยิงอยู่แถวลากค้อน เทวเล็กก็นั่ง ก็พอได้ฮะ เป็นปลาธรรมชาตินะฮะ เป็นปลาช่อนธรรมชาติวันนี้ก็เอา รางมีเนียมคอลเลคชัน2ออกมา ท้ายตัวนี้จะเป็นท้ายของช่างน้อยทำให้ ก็ ประเดิมไปแล้วฮะ ปลาช่อนไซส์สวยๆ โอ้ย นี่ตัวเล็ก โอเค เดี๋ยว เย็นถ้าได้ยังไงเดี๋ยวลงให้ดูอีกทีนึง โอเคครับสวัสดีครับ